สวัสดีค่ะนะคะ พบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ครูกิ่งกาญจน์ ถิ่นแสนดีค่ะ ครูผู้สอนรายวิชาสุขศึกษาห้านะคะสำหรับนักเรียนชั้นม สาม วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องอาหารหลักห้าหมู่กันนะคะ ก่อนที่เราจะไปกำหนดนะคะสัดส่วนนะคะ รายการอาหารที่เหมาะสมกับวัย เราก็มารู้จักกับอาหารหลักห้าหมู่ก่อนนะคะ แต่วันนี้นะคะพิเศษนะคะคุณครูได้แต่งเพลงนะคะ อาหารหลักห้าหมู่นะคะ มาร้องให้พวกเราฟังเผื่อเพลงนี้นะคะ มันจะทำให้พวกเราเรียนรู้เรื่องอาหารหลักห้าหมู่ได้ง่ายขึ้นนะคะงั้นเรามาลองร้องเพลงพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่าเพลงอาหารหลักห้าหมู่นะคะ อาหารอาหารห้าหมู่ หนูหนูอย่าทำเมินเฉย อาหารมากมายจังเลย หนูเอ๋ยเลือกกินดีๆ หมู่หนึ่งคือเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดแห้งให้โปรตีนแข็งขัน หมู่สองข้าวแป้งเผือกมันและน้ำตาลช่วยเพิ่มพลัง หมู่สามคือผักต่างๆสีเขียวเหลืองบ้างมีวิตามิน หมู่สี่คือผลไม้อร่อยชื่นใจเลือกกินตามกาล หมู่ห้านั้นเราควรทานน้ำมันเนยนั่นให้น้อยน้อยไง เด็กๆควรรีบเร็วไวทานอาหารต้องให้ครบห้าหมู่เอ่ยจบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงห้าหมู่เพลงอาหารหลักห้าหมู่ของเรานะคะอ่า ทำไมคุณครูถึงแต่งว่าหมู่สี่นะคะคือผลไม้อร่อยชื่นใจเลือกกินตามกาลคำว่าเลือกกินตามกาลคือเราควรรับประทานผลไม้นะคะที่นะคะ เกิดตามฤดูกาลนะคะเพื่อลดปัญหาอะไรคะ สารพิษนะคะที่อยู่ในสารเคมีนะคะพวกยาฆ่าแมลงต่างๆนะคะโอเคเรามาต่อกันเลยเกี่ยวกับการนำเสนอนะคะเรื่องอาหารหลักห้าหมู่ของเราเรามาดูกันสิคะว่าอาหารหลักห้าหมู่มีอะไรบ้างนะคะแล้วมีสารอาหารอะไรนะคะที่จำเป็นสำหรับร่างกายของเรานะคะมาดูกันทีละหมู่เลยนะคะ หมู่ที่หนึ่งนะคะก็คือ สารอาหารโปรตีนนะคะ มีอยู่ในเนื้อสัตว์นมนะคะไข่ถั่วนะคะไม่ว่าจะเป็นถั่วเมล็ดแห้งถั่วเหลืองถั่วเขียวนะคะ ถั่วลิสงนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากถั่วพวกน้ำเต้าหู้พวกนมถั่วเหลืองนะคะพวกนี้ล้วนแต่มีสารอาหารโปรตีนที่ช่วยทำให้ร่างกายนั้นเจริญเติบโตนะคะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะช่วยสร้างกล้ามเนื้อให้กับเรานะคะเพราะฉะนั้นใครอยากมีกล้ามเนื้อก็ต้องรับประทานอาหาร พวกเนื้อสัตว์ไข่นมนะคะถั่วให้เยอะๆนะคะเพราะว่าสารอาหารโปรตีนเป็นตัวสร้างกล้ามเนื้อนั่นเองนะคะสำหรับคนทั่วไปนะคะควรได้รับโปรตีนหนึ่งกรัมนะคะต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมนักเรียนก็คูณไปนะคะสมมติว่าเราน้ำหนักสี่สิบหกนะคะเราก็ทานโปรตีนให้ได้สี่สิบหกกรัมนะคะอ่าส่วนคนที่ออกกำลังกายนะคะใช้พลังงานเยอะนะคะต้องการสร้างกล้ามเนื้อนะคะก็ควรได้รับโปรตีนนะคะ สองถึงสาม กรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมนะคะ อ่าหมู่สองนะคะให้สารอาหารคาร์โบไฮเดรตนะคะสารอาหารคาร์โบไฮเดรตมีอยู่ในข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมัน และก็ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากแป้งไม่ว่าจะเป็นขนมปังนะคะอ่าพวกนี้นะคะก็จะมีสารคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตนะคะเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานให้กับร่างกายนะคะโดยเป็นแหล่งพลังงานหลักเลยนะคะอ่าคาร์โบไฮเดรตนะคะ อ่า ส่วนใหญ่แล้วนะคะคนทั่วไปนะคะควรได้รับคาร์โบไฮเดรตสามกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมอ่านะคะนักเรียนก็คูณไปว่านักเรียนควรจะทานคาร์โบไฮเดรตมากน้อยแค่ไหนนะคะตามปริมาณสัดส่วนที่ร่างกายเราต้องการนะคะอ่าถ้าทานเยอะนะคะคาร์โบไฮเดรตนี้นะคะก็จะทำให้เราอ้วนได้นะคะโดยมีอ่ามันสามารถ เอ่อเวลาร่างกายนะคะใช้พลังงานเหล่านี้ไปแล้วแล้วมันเหลือนะคะมันก็จะไปกักเก็บในรูปไขมันนะคะมีตามหน้าท้องนะคะอ่าส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในหน้าท้องแล้วก็ตามสัดส่วนต่างๆแขนขานะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทานให้พอเหมาะกับความต้องการของร่างกายนะคะ ต่อไปหมู่ที่สามนะคะพืชผักต่างๆนะคะจะให้ สารอาหารที่ชื่อว่าเกลือแร่นะคะวิตามินต่างๆนะคะอ่าผักนะคะไม่ว่าจะเป็นสีไหนมันก็จะมีวิตามินที่แตกต่างกันไปนะคะอ่าอย่างเช่นฟักทองนะคะมันเทศสีเหลืองนะคะพวกนี้ก็จะให้วิตามิน เอ นะคะช่วยบำรุงสายตานะคะ อ่าผักบุ้งอย่างเงี้ยนะคะอ่า ถ้าเราทานผักเยอะๆนะคะมันก็จะเป็นผลดีกับร่างกายของเรานะคะช่วยให้ร่างกายของเรานั้นเจริญเติบโตกระบวนการ ทำงานต่างๆในร่างกายทำงานได้สมบูรณ์นะคะช่วยซ่อมแซมนะคะเซลล์ที่เสียหายนะคะป้องกันการบาดเจ็บของร่างกายนะคะพวกนี้นะคะอาจจะช่วยป้องกันกระดูกแตกหักและช่วยป้องกันฟันผุได้นะคะอ่าต่อมานะคะ หมู่ที่สี่ วิตามิน นะคะวิตามินอยู่ที่ไหนอยู่ที่ผลไม้ทุกชนิดนะคะในผลไม้ก็จะอุดมไปด้วยวิตามินที่สำคัญนะคะช่วยป้องกันโรคนะคะลดคอเลสเตอรอลในร่างกายช่วยในเรื่องระบบย่อยอาหารนะคะผลไม้มีเยอะแยะค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นส้มโอลูกพีชองุ่นสวรสมะละกอสุกเนาะกล้วยแอปเปิลส้มนะคะอ่าผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะบ้านเราก็เรียกว่าลูกหม่อนก็ได้นะคะนี่ก็เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะเราควรกินผลไม้นะคะอย่างน้อยนะคะประมาณสี่ร้อยกรัมต่อคนต่อวันนะคะช่วยลดความเสี่ยงในโรคต่างๆนะคะเราไม่จำเป็นต้องกินผลไม้ที่มันแพงก็ได้นะคะก็กินตามบ้านเราที่มีนะคะมันก็จะช่วยให้ร่างกายเราได้รับวิตามินเหมือนกันนะคะ อ่าหมู่ห้านะคะให้สารอาหารไขมันนะคะไขมันเนี่ยนะคะมีไขมันจากพืชและไขมันจากสัตว์นะคะซึ่งแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือไขมันอิ่มตัวแล้วก็ไขมันไม่อิ่มตัวไขมันที่ได้จากสัตว์ก็ได้แก่น้ำมันหมูน้ำมันไก่นะคะน้ำมันจากวัวพวกครีมเนยชีสนะคะส่วนไขมันที่ได้จากพืชก็จะมีน้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะกอกน้ำมันดอกทานตะวันใช่ไหมคะน้ำมันรำข้าวพวกนี้นะคะอ่าซึ่งเป็นแหล่งให้พลังงานและก็ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายของเรานะคะสามารถช่วยในการดูดซึมของวิตามินบางชนิดนะคะช่วยป้องกันการระบาดการบาดเจ็บของอวัยวะภายในร่างกายช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่นะคะอ่าเรารู้แล้วทั้งห้าหมู่นะคะล้วนนะคะมีความจำเป็นนะคะในการทำให้ร่างกายของเรานั้นเจริญเติบโตนะคะอ่าครูจะเสริมอีกอย่างหนึ่งนะคะคืออ่าอาหารนะคะ ที่นะคะตอนนี้เป็นโรคระบาดนะคะโควิดเนาะอาหารนะคะเป็นสิ่งจำเป็นนะคะที่จะทำให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงและก็ต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆได้อ่ายกนอกเหนือจากการที่เราสวมแมสนะคะเว้นระยะห่างนะคะล้างมือบ่อยๆนะคะล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วนะคะการรับประทานพืชผักสมุนไพรนะคะก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่จะช่วยทำให้ร่างกายเรานั้นนะคะสามารถต้านทานเชื้อโรคไวรัสโคโรนาได้นะคะหรือโรคโควิด สิบเก้า เนาะ อ่าก็อย่างเช่นมีอะไรบ้างคะขิงข่าตะไคร้กระชายใช่ไหมคะอ่าพวกนี้นะคะมันจะมีฤทธิ์นะคะต้านนะคะอ่าทำให้เราเนี่ยนะคะมีสุขภาพแข็งแรงที่สามารถต้านเชื้อโควิดได้นะคะ โอเค ใครมีอะไรสงสัยไหมคะอ่าถ้ามีนะคะนักเรียนสามารถนะคะสอบถามผ่าน Classroom นะคะผ่าน Google Classroom หรือผ่าน ไลน์ ได้นะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะการนำเสนอในเรื่องของอาหารหลักห้าหมู่นะคะคุณครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะนักเรียนนะคะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ